ถึงแล้วถึงแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮัน ร้านเป็นตึกแถวหนึ่งคูหา ด้านหน้าจะมีรถกระบะพ่วงเปิดท้าย ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านหน้า เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ตอนนี้ผมย้ายร้านแล้วนะครับ ร้านผมเปิดสองโมงเช้าถึงสองทุ่ม ร้านผมจะอยู่ตรง ถนนพระปิ่นเกล้า ก่อนจะถึงร้านเดิมผมประมาณสี่ร้อยเมตร ท่านสามารถจอดรถได้ที่ต้นตำรับไทย มีที่จอดเป็นร้อยๆคันเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ใครมาที่นี่แล้วไม่ได้กินหมูต้มยำ ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เครื่องแน่นๆ ชิ้นโตๆ ไม่เหม็นคาว ลุยค่ะ ร้านสะอาด มีลูกค้าเข้าร้านตลอด นี่เลยค่ะ ทีเด็ดของทางร้าน ซุปหมูต้มยำก้อน กับซุปหมูต้มยำก้อนพริกไทย คือหมูเขาก้อนโตมาก ยัดคำเดียวหมดคงไม่ได้นะคะ เพราะยินปากเล็กอ่ะ หมูสับทางร้านอร่อยเวอร์ เข้มข้น ถูกใจค่ะ ใครยังไม่เคยมากิน ลองมากินดูนะคะ ยินขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ว่ายินจะพาไปกินอะไรกันบ้างเอ่ย ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ